นี่ครับเหรียญหลวงปู่โถมนะครับ เนื้อทองคำนะครับ ดูครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ เหรียญหลวงปู่โถมนะครับ เนื้อทองคำนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ รุ่นประสบการณ์นะครับ ปี 2536 เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพระทองคำแบบนี้นะฮะเป็นลักษณะแบบไหนครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่โถมนะครับ เนื้อทองคำนะครับ ดูครับ ดูสภาพผิวทองนะฮะนี่ เห็นไหมฮะจะมีผิวออกลุ้งๆด้วยนะครับ นี่ทองเก่านะฮะแต่ลักษณะแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนะครับ มีผิวลุ้งผิว ออกแก๊สแบบนี้นะฮะ เป็นเนื้อทองคำนะครับนี่ดูกระแสเหรียญเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ทองกำลังขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ ถ้าใครมีพระทองคำแบบนี้นะฮะแล้วเป็นพระที่นิยมนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพระนิยมนะครับ เรามีราคาทองบวกราคาพระให้อีกต่างหากนะฮะ ถ้าใครมีนะครับมาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านอจนะบูชาไทยสุโขทัยนะครับนี่ ทั้งพระสุโขทัยและพระที่อื่นนะฮะพระจะแท้หรือไม่แท้ถ้าเป็นทองคำผมรับหมดนะครับนี่ครับ โอเคครับ